สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตนำเอาเกร็ดประวัติเรื่องราวของหลวงปู่พัฒน์บุญญกาโม มาเล่าให้ทุกท่านได้ทราบกันครับ ก่อนอื่นขอให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโม ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลธารทหาร เป็นเจ้าอาวาสวัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ เกจิอาจารย์ ผู้สืบทอดพุทธาคมจากหลวงพ่อเทศวัดสะทะเล หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่ออิฐวัดหางน้ำสาคร หลวงพ่อหมึกวัดสะทะเล และหลวงพ่อโหมดวัดโคกเดือ หลวงพ่อพัฒน์เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ที่บ้านสะทะเล ตำบลย่านมัสซี อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ เป็นบุตรชายของนายพุทธ และนางแก้วก้อนจันเทศ อุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ณ วัดสะทะเล โดยมีพระธรรมไตรโลกาจารย์ หลวงพ่อยอดวัดเขาแก้ว เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอิทธิการซัววัดสะทะเล เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าบุญญกาโม หลังจากบวช ท่านเริ่มเรียนนักธรรมตรีและนักธรรมโทได้สักระยะ ระหว่างนั้นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ได้ไปสร้างเสนาสนะและโบสถ์อยู่ที่วัดอินทาราม หลวงพ่อพัฒน์ได้ไปเรียนพระกรรมฐานและพุทธคมกับท่าน โดยหลวงพ่อเดิมให้ไปจำวัดอยู่กับหลวงพ่อ หลวงพ่อเดิมได้ให้ท่านไปจำวัดอยู่กับหลวงพ่อกันที่วัดเขาแก้ว ซึ่งอยู่ติดกัน เพราะขณะนั้นวัดอินทารามกำลังซ่อมแซมเสนาสนะอยู่ จึงไม่สะดวกในการพักอาศัย ท่านจึงต้องเดินไปเช้าเย็นกลับระหว่างวัดทั้งสอง เรียนวิชาอยู่เกือบสองพรรษาจึงจบ จากนั้นได้ออกธุดงค์ไปเรียนวิชาทางเมตตามหานิยมกับหลวงพ่อชุบ วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง จังหวัดอุตรดิตถ์ และรับตำแหน่งเจ้าอาวาสเป็นเวลาหกปี ขณะนั้นโยมพ่อโยมแม่ย้ายมาซื้อที่ดินทำนาอยู่แถวบ้านห้วยด้วน เมื่อกำนันตำบลธารทหารทราบเรื่อง จึงพาโยมทั้งสอง มาอาราธนาท่านให้มาช่วยพัฒนาวัด หลวงพ่อพัฒน์ก็ตกลงและย้ายมาอยู่วัดธารทหาร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นต้นมา โดยไม่ย้ายไปอยู่วัดอื่นอีกเลย